สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมปะกันแหมแล้วกับ phattasupasit วันนี้พัดจะพาคุณผู้ชมไปดูสรรพคุณของใบมะม่วงเจ้า ใบมะม่วงนั้นมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลย ครั้งก่อนพัดลงไปหื้อแล้วเนาะ แต่สำหรับวันนี้พัดแยกออกมาเจ้า สำหรับข้อปลีกย่อยในการใช้ใบมะม่วงรักษาดูแลโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของเฮาเนาะ วันนี้ใบมะม่วงที่พัดจะมานำเสนอคุณผู้ชมได้ฟังวันนี้ก็คือ สามารถช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็ดูแลตับอ่อนได้อย่างดีเลยเจ้า สูตรวันนี้เด็ดขนาดเลย โดยการใช้ใบมะม่วงนะเจ้า เอาไปต้มเพื่อที่จะรักษาเนาะ แต่เฮาต้มแล้วเฮายังบ่กินเตื้อนะเจ้า เฮายังบ่เอามาดื่มเตื้อ เฮาต้มเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืน แล้วถึงจะเอามาใช้ดื่มกิน เพื่อที่จะรักษาโรคภัยต่างๆในร่างกายของเฮา สูตรนี้เด็ดขนาดเลยเจ้า สูตรเด็ดๆแบบนี้ พัดเลยมาบอกให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบเจ้า เดี๋ยวไปพอวิธีการต้มของพัดเลยเนาะ ว่าเฮาใช้กี่ใบต้มน้ำกี่แก้วเจ้า สูตรสำหรับรักษาเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ได้อย่างดีนั้น โดยใช้ภูมิปัญญาของเจ้าบ้าน ภูมิปัญญาไทยๆของเฮานะเจ้า เฮาใช้ใบมะม่วงหรือว่าใบมะม่วงนะเนาะ สูตรนี้ใช้ใบมะม่วง พัดเด็ดมาแล้วเจ้า สี่ใบเจ้า สามถึงสี่ใบเนาะ ถ้าใบใหญ่ก็สามใบ ถ้าใบน้อยก็สี่ใบเจ้า เดี๋ยวพัดจะเอาไปล้างก่อน ล้างแล้วพัดจะเอาไปต้มเนาะ ต้มในน้ำเจ้า ใบมะม่วง สามถึงสี่ ใบต่อน้ำสองแก้วนะเจ้า ถ้าใบใหญ่เฮาก็เด็ดแค่น้อยเนาะ เพื่อที่ว่าจะต้มได้ง่ายๆเจ้า ต้มแบบนี้เลย ต้มจนเดือดเลยเจ้า จากน้ำสองแก้ว ต้มให้เหลือน้ำหนึ่งแก้วนะเจ้า ต้มให้เหลือครึ่งต่อครึ่งเลย สูตรใบมะม่วงต้มรักษาอาการเบาหวานนี้ เพราะ อ่า เปิ้นฮ้องว่าเป็นชาใบมะม่วงเนาะ เพราะว่าในใบมะม่วงนี่เจ้ามีสารแทนนินแล้วก็แอนโทไซยานินนะเจ้า ซึ่งช่วยในการรักษาโรคเบาหวาน ช่วยในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเจ้า เดือดแล้วเจ้าคุณผู้ชม แต่พัดจะต้มต่อไปแหมน้อยหนึ่งเนาะ ต้มจนเหลือน้ำครึ่งหนึ่งของที่เฮาต้มตะกี้เจ้า เฮาใช้สองแก้วเนาะ ก็คือเหลือหนึ่งแก้ว จากนั้นเฮาก็ปิดแก๊สเลยเจ้า เพราะว่าต้มได้ที่แล้วเนาะ ได้ครึ่งหนึ่งละ เฮาต้มแบบนี้แล้ว เฮาก็ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยเจ้า พอเช้ามา เฮาก็อุ่นแหน้อยกิน ต้มเสร็จเฮาจะเอามารินกินเลยบ่ได้นะเจ้า ต้องทิ้งไว้ข้ามคืนก่อนเนาะ แล้วพรุ่งนี้เช้า เฮาต้มตอนเย็นนะเจ้า พรุ่งนี้เช้าเฮาก็เอามาอุ่นหากำ เอามากินเนาะ วันละหนึ่งแก้วเจ้า สูตรนี้ช่วยรักษาหลอดเลือด ดูแลตับอ่อนที่ได้รับความเสียหายจากโรคเบาหวานได้เจ้า สูตรนี้เด็ดมากเลยเจ้าคุณผู้ชม ลองพอเนอะเจ้าเนอะ และนี่ก็คือสรรพคุณของใบมะม่วงตี้พัดมาบอกหื้อคุณผู้ชมเนาะ สำหรับท่านใดตี้มีอาก๋านอย่างตี้พัดบอกมา ลองใจ๊ผ่อเต๊อะเจ้า สมุนไพรไทยๆ สมุนไพรบ้านๆ ของเฮาเนี่ย มีดีกว่าตี้เฮาคิดเยอะเลยเจ้า เอาเป๋นยาสมุนไพรได้ตวย แบบพื้นบ้านของเฮาเนี่ยเนาะ เด็ดสุดละเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อพัดตวยเนาะ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไป วันนี้พัดลาไปก่อนเจ้า ปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีเจ้า